กันหน่อย
ขึ้นเต็ม
รวมใจกันหน่อยรวมใจกันหน่อย แล้วระวังพลาด
มันอยู่อย่างเงี้ยนะไอ้สองแม่ง
2-2เมื่อกี้แพ้ลูกเดียว
ดึง
เหลืองได้ เราใหม่เล่นเป็นทีมนะ สนามมันเล็กโดนลุม3คนไม่รอดหรอก สวยไป ไปเลย
ตัวเล็กเลยยิงยาก เหี้ยหมดแรงกันหมดแล้วเหี้ย
เอาเหลืองออกแดงได้
แล้วแม่งแบบทีมกูอ่ะมันไม่มีมิดฟิลด์เว้ย มันชอบเล่นปีกกันหน้า
แดงก็แต้มแรกให้ได้ก่อน
มันไม่มีตัวทำ
สัก1 ใน 3
นี่เล่นโคตรยากเลยเหี้ยแต่หลังก็ดีนะก็ ไปเที่ยวไหนเนี่ยอาทิตย์หน้าไม่มา
แดงก็แต้มแรกให้ได้ก่อน
ไปเที่ยวไหน
ระวังโดนลุมแล้วโดนลุมแล้วโอ้โห
คือบัญญัติ
ได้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  ติด
มันตกกับเสาร์4 วันแล้วอะเห็นนะที่มันคล่อง มันก็คืนมาได้
ซ้ายที่ขวาที่
ยิงถ้า4-5อยู่ที่27เนี่ยก็เห็นว่า
โอ้โห ได้ให้ได้
เหมือนเรายังไม่ได้เล่นเลยอ่ะเหงื่อไม่ออกไม่อะไรเลยอ่ะ
อ๋ออากาศมันเย็นครับ
แดงเอาถึงแต้มไม่ได้ส่วนเหลืองก็ ถ้าชนะเขาได้ลุ้นแชมป์เข้ามาอีก ตีคู่ไปขาวฟ้าเหลือง ตามสถิติ จะมีตัวแปร จะมีตัวแปรอีกทีม แล้วแย่งแชมป์กันอยู่3
ตอนนกไปจีน
โอ้ย ฟาว
ไปเที่ยว
เหลืองได้บอล
กลัวมัน
โอ้โหใช้เทคนิคด้วย
แล้วเดี๋ยวค่อยไป
เรียบร้อยโอ้โห
ได้คลิปด้วยได้คลิปด้วยสวยมาก
สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดเลย
เต็มข้อเลยนะโอ้
อื้อหือโอ้โห
พวกที่เป็นเน็ตไอดอลพวกคน
อืม ทุกคนมีเทคนิคหมดเลย โอ้โห
เช็ค หิมะตก กูว่าขนาดไปเวียนนากับมิวนิกแม่งหน้าตอนไปตอนนั้นหิมะตก
แดงเอาแต้มแรกให้ได้ก่อนจะได้เกาะกลุ่มเข้าไปหน่อยนึง
โคตรดี เหี้ยลงเออสวย
ก็ไปเวียนนา
ได้ไปเช็คไหมได้ไปเช็คด้วยแต่กูไปตอนนั้นเช็คแค่กลางคืน
อุ้ยระวังระวัง
คือก็สวยแม่งเปิดไฟแบบสาด
เออสวยใช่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 
รอบ
เช็คสวยมากแต่กูไม่กล้ เลยมาจากแนวไกลกว่านี้ แล้วมันเร็วกว่า เร็วเวด้วย
อื้อฮือ โอ้โฮ
โอ้ยเกือบได้
อื้อฮือ แย่แล้ว โอ้โฮ
เกือบหาย
สวิตช์
แดงเริ่มเข้าใจตำแหน่งแล้ว
กินลิฟต์อ่ะ
เล่นง่ายๆกันเล่นง่ายๆครับคนมาใหม่เล่นง่ายๆกันเนาะ เพื่อนเราส่ง
โอ้โฮ หลุดเลย
โอเค
โอ้โฮ อื้อฮือ ทักษะมีเยอะมาก อ้าว
ที่เหลือเหมือนจะขาดจังหวะเชื่อมไปนิดนึง
เดี๋ยว ถ้าเผื่อพูดอะไร ไม่มีลูกไม่มีกัน
อื้อฮือ
ได้อยู่
เด็กเล่นกันนะ
โอ้โห แดงได้ สวย แดงเข้ามา
หน้าหนาวอ่ะ
แต้มจะน้อยนะครับ แต่รูปแบบการเล่นก็ยังดีอยู่นะ
เป็นเด็กปี รู้อย่าง
อื้อฮือ โอ้โฮ
แต่ภูมิมันยังดีนะ
พี่ป๋อมคืออลองโซ่นี่เอง
น่าสงสารนะ
ไปเร็ว